สวัสดีนะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานตัว Energy Equation กันบ้างนะครับ ในภาพนี้เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มนี่แสดงว่าเป็นอุปกรณ์ที่ให้พลังงานแก่ flow นะครับ ก็มี fluid วิ่งเข้าทางนี้น้ำนะครับ วิ่งเข้าตรงนี้แล้วน้ำก็วิ่งออกตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเข้ากับตำแหน่งออกอยู่สูงต่างกันอยู่ ยี่สิบเซนติเมตรตำแหน่งออกอยู่สูงกว่าตำแหน่งเข้า ยี่สิบ เซนนะครับ ความดันก่อนเข้าคือ สองร้อย กิโลปาสคาล ความดันเมื่อออกเป็น หกร้อย กิโลปาสคาล อันนี้นักศึกษาก็จะเริ่มได้ไอเดียนะครับว่าอ๋อถ้าผ่านปั๊มมีความดันมันเพิ่มนะครับ โอเค โจทย์กำหนดไว้อย่างนี้ครับ flow ของน้ำที่ไหลผ่านมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลูกบาศก์เมตร per sec นะครับ ถ้าปั๊มมีประสิทธิภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถามว่า electrical power ที่ปั๊มต้องการมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กำหนดให้ exit area นะครับอยู่สูงกว่า inlet area ยี่สิบ เซนนะครับ สมมุติว่า inlet and exit area นั้นมีค่าเท่ากันนะครับ หมายถึงว่าพื้นที่หน้าตัดมีค่าเท่ากัน แต่ว่าทางออกอยู่สูงกว่าทางเข้าอยู่ ยี่สิบ เซน พอพอถามเรื่องพลังงานนะครับ ถามว่าต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ เดาได้เลยว่าเป็น Energy Equation นะครับ ก็คือในในที่นี้สิ่งที่เราต้องการได้ก็คือเราต้องการได้ work เนื่องจากปั๊มที่จะทำให้ระบบกลายเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เราก็จะหยิบตัว Energy Equation ขึ้นมาเขียนนะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างกัน เช่น ในที่นี้นะครับ เราก็จากตัว Energy Equation นะครับ เราก็จะสามารถได้นำมาเขียนได้เป็น พี หนึ่ง ส่วนด้วย rho g นะครับ เขียนในฟอร์มของ head บวกด้วย วี หนึ่ง กำลังสองส่วนด้วย สอง จี นะครับ บวกด้วย แซด หนึ่ง บวกด้วย W อ่าโทษทีบวกด้วย head เนื่องจากปั๊มนะครับ head เนื่องจากปั๊ม ย่อมพวกนี้คือพวก input นะครับ ต่อไปพวก output ย่อมเท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย rho g บวกด้วย วี สอง กำลังสองส่วนด้วย สอง จี บวกด้วย แซด สอง บวกด้วย h เนื่องจาก turbine นะครับ h เนื่องจาก turbine บวกด้วย h loss นะครับ ในที่นี้เนื่องจากไม่มี turbine และเขาไม่ได้พูดถึง loss นะครับ เราก็จะบอกว่าเทอมนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ไป เทอมนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ไป เพราะไม่ได้พูดถึง turbine และไม่ได้พูดถึง loss ในขณะเดียวกันนักศึกษานึกออกไหมครับว่าเวลาพูดว่า assume assume คือกำหนดให้ว่าเราสามารถคิดอย่างนี้ได้นะครับ inlet and exit areas are equal เรานึกออกไหมครับว่าการที่พูดว่าพื้นที่หน้าตัดของทางเข้าและทางออกเท่ากัน จะทำให้ energy equation เกิดอะไรขึ้นกับ energy equation นักศึกษารู้ไหมเมื่อพื้นที่หน้าตัดเข้าและออกเท่ากัน โดยที่ flow rate เป็นค่าคงที่ นึกออกไหมครับ จะทำให้เราได้ว่าอะไร หวังว่าเดาได้นะครับว่า วี หนึ่ง จะเท่ากับ วี สอง ทันที เพราะว่าเรามีสมการ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง ย่อมเท่ากับ เอ สอง วี สอง นะครับ ดังนั้นเทอมนี้ก็จะ cancel กับเทอมนี้ไป นะครับ ส่วนตามสมการนะครับ ตามสมการเราจะได้ว่า แซด สอง ลบด้วย แซด หนึ่ง ย่อมมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร นะครับ เมื่อเราจัดรูปย้ายข้าง Energy Equation นะครับ ในที่นี้เขาใช้ เอช พี เขาเขียนด้วย H ตัวใหญ่นะครับ มันก็เลยได้เป็น พี สอง ลบด้วย พี หนึ่ง หารด้วยแกมมาบวกด้วย แซด หนึ่ง แซด สอง ลบด้วย แซด หนึ่ง แทนค่าเข้าไปนะครับ ก็จะได้ สี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ในความหมายนี้นะครับก็คือ กำลังงานของปั๊มที่จะต้องใช้เพื่อที่จะอัด นะครับ เพื่อที่จะอัดน้ำให้มีความดันเพิ่มขึ้นมาจาก สองร้อย ให้กลายเป็น สี่ร้อย โดยที่ระดับความสูงเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เซน ปั๊มดังกล่าวจะต้องมี head เท่ากับ สี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ ปั๊มดังกล่าวจะต้องมี head เท่ากับ สี่สิบเอ็ด เมตร คำว่าปั๊ม สี่สิบเอ็ด เมตร มี head เท่ากับ สี่สิบเอ็ด เมตร ตอนนี้นักศึกษาจะยังนึกไม่ค่อยออก แต่เรียนวิชานี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเริ่มนึกออกเองนะครับ แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า ตัว ตัว head นะครับ ตัว head นี่นี่นะ ตัว head ตัว head นะครับ head นี่มายังไง head นี่มันเกิดขึ้นเนื่องจากการที่เราเอา energy ตั้ง นะครับ เรา energy ตั้ง แล้วหารด้วย m คูณกันกับ g นะครับ หารด้วย m คูณกับ g เช่น m g z นี่ นะครับ คือ potential energy พอมันเหลือแค่ head ของมัน มันเหลือแค่ z แสดงว่าเราต้องหารด้วย mg นะครับ แต่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการได้เป็นได้เป็น flow rate นี่นี่นะครับ เราต้องการได้เป็น power ในที่นี้เขาตามหาเป็น power มันก็จะต้องเป็น m g เพราะฉะนั้นนี่ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น power นะครับ ตัวนี้ก็จะกลาย คือมันเท่าลบลบ m dot ทิ้งลบ m dot ทิ้งไปก่อนเป็น m เฉยๆก็ได้นะครับ เป็น m เฉยๆนะครับ เป็น m เฉยๆ หรืออาจจะบอกได้ว่ามันเท่ากับ power นะครับ หารด้วย m g นั่นก็คือถ้าอยากได้ power นะครับ power ก็ย่อมมีค่าเท่ากันกับ m dot คูณด้วย g คูณด้วย head ตอนนี้เรามีแล้ว สี่สิบเอ็ด เมตร คือ head เราก็คูณด้วย m dot คูณด้วย g เข้าไปก็จะเป็น power ของปั๊มที่ต้องการ นะครับ แต่ว่าในที่นี้เขามีคำว่าประสิทธิภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราเราจะเห็นว่าในที่นี้เขาจึงเอา เอช พี มาแล้วก็คูณด้วยแกมมาคูณด้วย flow rate นะครับ Q ในที่นี้คือ flow rate นะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมใช้ flow rate ด้วยสัญลักษณ์นี้ เพราะว่า Q ที่เราเพิ่งรู้จักไปเมื่อกี้ มันกลายเป็นความร้อนไปแล้ว แต่หนังสือหลายเล่มก็นิยมที่จะใช้สัญลักษณ์ Q กันนะครับ flow rate นะครับคูณด้วย rho Flow rate คูณด้วย rho คือ m dot แต่ถ้าเอา g คูณเข้าไปด้วยเทอมพวกนี้นี่มันคือแกมมานะครับเพราะฉะนั้นสมการก็เลยออกมาเป็นแกมมา Q คูณด้วย เอช พี นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันมีเรื่องประสิทธิภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันมีเรื่องประสิทธิภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง ว่าถ้าอุปกรณ์นะครับมีประสิทธิภาพเราจะต้องเอาประสิทธิภาพไปหารนะครับเราจะต้องเอาประสิทธิภาพไปหารในที่นี้นักศึกษาจะคิดแบบง่ายๆก่อนก็ได้นะครับว่าเช่น คิดแค่ว่าเพราะฉะนั้นกำลังของปั๊มที่เราต้องการได้นะครับก็จะประกอบไปด้วย เท่ากับ flow rate นะครับ flow rate ก็คือ flow rate ก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง คูณด้วย rho คูณด้วยแกมมาก็คือ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ นะครับคูณด้วย head ก็คือ สี่สิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นตัวปั๊มที่เราต้องการนะครับก็จะต้องมีกำลังทั้งหมดอยู่ แปดสิบจุดสี่สี่สอง กิโลวัตต์นะครับ แปดสิบจุดสี่สี่สอง กิโลวัตต์ แปดสิบ นะครับเราจะได้ว่านะครับตัวนี้นี่ ตัวปั๊ม power นะครับก็จะมีค่าเท่ากับตัว W pump W pump นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบจุดสี่สี่สอง กิโลวัตต์ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวนี้นี่เขาจะเรียกว่า ideal นะครับเขาจะเรียกว่า ideal ก็คือมันเป็นตัวที่ไม่รวม loss นะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับเมื่อเราจ่ายไฟฟ้าเข้ามา อย่างที่นักศึกษาเดี๋ยวคงจะได้เรียนในวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่เรียนไฟฟ้าม.ปลายมาหรือมาเรียนฟิสิกส์สองอีกนิดหน่อยนักศึกษาจะเริ่มรู้ว่ามันมีการ loss ที่ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ loss ในขดลวดไฟฟ้านะครับ loss เนื่องจากต้องเอาชนะ ความฝืดของการหมุนภายในเพลาของมอเตอร์เพราะฉะนั้นกำลังที่จะใช้จริงๆจะต้องเยอะกว่านี้นะครับจะต้องเยอะกว่านี้เพราะในสมการนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในตัวอย่างต่อๆไปในสมการ W p actual นะครับ W p actual จึงบอกว่า มันต้องเอา W p ideal นี่นี่ นะครับหารด้วย efficiency ของปั๊มก่อนมันจึงจะเป็นค่าจริงนะครับซึ่งในที่นี้เขาบอกว่า efficiency คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาหารไม่ใช่หารด้วย แปดสิบห้า นะครับต้องหารด้วย ศูนย์จุดแปดห้า เราก็จะได้ว่า W p actual มีค่าเท่ากับ เก้าสิบสี่จุดหก กิโลวัตต์ นักศึกษาจะเห็นภาพทันทีนะครับว่าเออจริงๆแล้วนะถ้าปั๊มมันมันได้ไฟฟ้าเข้ามาเท่าไหร่มันก็สามารถไปเปลี่ยนเป็นพลังงานให้น้ำสามารถเพิ่มความดันจาก สองร้อย ไปเป็น หกร้อย กิโลปาสคาลได้เราจะต้องการไฟฟ้าแค่ แปดสิบจุดสี่สี่สอง กิโลวัตต์แต่เพราะปั๊มประสิทธิภาพมันไม่เต็มร้อยมันประสิทธิภาพแค่ แปดสิบห้า เราเลยต้องการกินไฟฟ้าทั้งหมด เก้าสิบสี่จุดหก กิโลวัตต์แล้วปั๊มก็เอา เก้าสิบสี่จุดหก กิโลวัตต์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานกลจ่ายให้แก่น้ำได้แค่ แปดสิบ จุดสี่สี่สอง กิโลวัตต์ จาก แปดสิบจุดสี่สี่สอง กิโลวัตต์ ก็จะสามารถสร้างแรงดันให้กับน้ำขึ้นมาเป็น หกร้อย และยกขึ้นได้สูง ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ อันนี้เป็นภาพว่า Energy Equation ใช้งานอย่างไรนะครับ ตัวอย่างนี้ก็มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ